สวัสดีเช้าวันที่ห้าเดือนสิบเอ็ดก็วันนี้สำหรับ อี พี นี้ครับเดี๋ยวผมอ่ะจะพาเพื่อนๆมาดูว่าผมมีนัดกับสินค้า collab อนิเมะเรื่องหนึ่ง เป็นเรื่องที่ซีซั่นเนี้ยกำลังแบบฮอตมาก นั่นก็คือเรื่องกล่องรักไวใสนั่นเองหรือ อาโอโนะฮาโกะ อาโอโนะเอออาโอโนะฮาโกะหรือว่า ชื่อภาษาอาโอโนะฮาโกะอาโอโนะโกะ
青の箱。
หรือว่า อีกชื่อหนึ่งก็คือ Blue Box นะเป็น การ์ตูนที่ feel good มากๆเป็นความรักใสๆของน้องๆนักเรียนที่เป็นนักกีฬานำโดยพระเอกไทกิแล้วก็คู่กับรุ่นพี่จินัสึแล้วก็จะมีน้องฮินะ ที่มาทำให้การดำเนินเรื่องเนี่ย มีอะไรแล้วก็รู้สึกว่าน่ารักขึ้นก็เขาจะ collab กับ Family Mart นะแล้วเป็นกิจกรรมที่ต้องบอกว่าคุ้มมากคือเราอ่ะซื้อเครื่องดื่มที่คล้ายๆเหมือนแบบเยลลี่อ่ะสองชิ้นเราก็สามารถหยิบแฟ้มฟรีไปได้เลยเป็นไงดีไหมแล้วไอ้เครื่องดื่มเนี่ยราคาเยนมันอยู่ที่ประมาณสองร้อยยี่สิบกว่าเยนเองอืมซึ่งปกติอะแฟ้มอะมันก็ราคาสี่ร้อยสี่สิบเยนจนถึงหกร้อยหกสิบเยนอยู่แล้วอันนี้คือราคาแบบแฟ้มปกติ แล้วเดี๋ยวเรามาดูของจริงกันว่าแฟ้มจะสวยหรือเปล่า แต่ก่อนที่จะดูของจริงได้ <laughs> ก็คือต้องมาลุ้นกันว่าผมจะเจอของที่ Family Mart หรือเปล่านั่นก็คือเนื้อหาใน อี พี นี้นี้นี่แหละจะมาให้เพื่อนๆดูเป็นตัวอย่างว่า วันเนี้ยพอเขาเริ่มกิจกรรมปุ๊บอ่ะซึ่งถ้าผมอ่านประกาศในเว็บใช่ไหมมันจะเริ่มวันนี้แต่มันจะมีเวลาบอกก็คือจะเริ่ม สิบโมงตรง ซึ่งตอนเนี้ย สิบโมงพอดีเป๊ะ สิบโมงพอดีเป๊ะเลยเพราะว่าผมลงมาตอนประมาณ เก้าโมงห้าสิบ อืมที่เดินพูดเดินถ่ายอะไรเนี่ยก็ สิบโมงพอดีเดี๋ยวมาดูกันนะว่า เริ่มสำรวจจาก Family Mart ตรงใกล้ โรงแรมที่ผมพักก่อน ว่ามีหรือเปล่า ก็ อี พี เนี้ยเดี๋ยวเราจะตามหากันจนให้ครบสี่ลายเลยต้องไปกี่ Family Mart เพื่อจะเจอให้ครบสี่ลายนั่นแหละก็เป็นความ challenge ของ อี พี นี้ครับมาดูกันว่า Toysgotravel จะทำได้หรือไม่ไปครับ เอาละครับสาขาแรก ก่อนอื่นเราก็ต้องไปตรงโซนเครื่องดื่มตรงนั้นเลยว่ามีหรือเปล่า เพราะถ้ามีมันก็จะวางไว้ใกล้เครื่องดื่มใช่ไหม ถ้าแดม ใน <laughs> ไหน น่าจะไม่มี Family มีไม่มีนะ เดี๋ยวขอเดินหายแป๊บนึง เราไปที่อันที่สองต่อ ผ่านไปแล้วนะสาขาแรก <laughs> ไม่มี แล้วประเด็นคือทางเว็บไซต์อ่ะเขาไม่บอกเราด้วยนะว่ามีสาขาไหนบ้างเขาแค่ใช้คำว่าเฉพาะ ไม่มีเฉพาะบางสาขาเออกันเนี่ยแหละ <laughs> สาขาเมื่อกี้นะครับก็วันนี้มีเวลาทั้งวันนะครับผมจะตามล่าแฟ้มของรุ่นพี่จีนัสึแล้วก็ถ้าเป็นไม่ได้ก็คือเอาให้ครบเลยเอาของน้องฮีนะด้วยคือดูตัวอย่างรูปในภาพโปรโมทมาแล้วอ่ะคือมันสวยมากแล้วเราเคยเห็นของเห็นแฟ้มกิจกรรมอันเนี้ยของจริงมันก็สวยคือด้านหน้าเนี่ยด้านหน้าของแฟ้มอ่ะก็จะเป็นภาพเต็มของตัวละครส่วนด้านหลังอ่ะมันจะเป็นเหมือนภาพคล้ายๆภาพฟิล์มเป็น moment ของตัวละครอะไรอย่างเงี้ย อืม มามาดูกันต่อครับ ตอนนี้เราก็มาถึง Family ที่สองแล้ว ลองเดินไปดูกัน เจอแล้ว มีครบทุกลาย เพิ่งเริ่ม ได้เวลา ลุยครับ ชึบ เรียบร้อย หมดนี่ก็ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบห้า เยนนะมีซื้อที่คั่นหนังสือมาอีกร้อยเยนแต่ถ้าเฉพาะ นับเฉพาะแฟ้มกับเครื่องดื่ม Energy Drink เนี่ยก็ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบห้า เยนถ้าคิดเป็นเรทเงินไทยตอนนี้ก็แค่ประมาณสี่ร้อยนิดๆสรุปเราได้เครื่องดื่มฟรีหรือได้แฟ้มฟรี <laughs> ให้พูดอีกรอบก็เป็นอันจบ ภารกิจตามหาแฟ้ม Blue Box นะก็ไม่น่าเชื่อว่าสาขาที่สองจะเจอเลย เพราะว่าดูสาขาแถวที่พักอะเราเห็นไม่ไม่มีวี่แววไงเราก็เลยไม่คิดว่าจะเจอง่ายขนาดนี้นี่ เต็มเต็ม เต็มเต็มก็ยังไงถ้าเพื่อนๆชื่นชอบ อี พี นี้แบบนี้นะตามรอยเมะแล้วก็เหมือนกับมาส่องของเล่นมามาส่องกิจกรรมอนิเมะที่ญี่ปุ่นให้ดูกันก็เลยว่าวันที่ประกาศเขาประกาศขายปุ๊บแล้ววางในเชลฟ์ปั๊บเลยเนี่ย มันใช่หรือไม่ก็ถือว่าให้เห็นดู อี พี นี้เป็นตัวอย่างแล้วกัน โอเคครับก็พบกันใหม่ใน อี พี หน้าครับมาดูว่าผมจะ ไปตามรอยอนิเมะหรือว่าจะไปเที่ยวที่ไหนต่อก็สำหรับ อี พี นี้ ขอบคุณมากครับไปแล้ว เจอกันเดินทางต่อกัน